ต้นพริกยังโดนเพลี้ยเข้าทำลายนะครับ เป็นเพลี้ยแป้ง เห็นไหมครับ เพลี้ยแป้งเต็มใบต้นพริกเลยครับ มดเป็นตัวการแห่งการเกิดเพลี้ยนะครับ สูตรน้ำยาบ้วนปากนี้นะครับ ใช้ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างมดและเพลี้ยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช ตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนเต็มตัวนะครับ สมุนไพรจึงจำเป็นในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราจะหาสมุนไพรจากไหนนะครับ มาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับ ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสิ่งนี้กันนะครับ หลายบ้านมีใช้กันนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราไปหาซื้อได้ครับ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีขายนะครับสำหรับน้ำยาบ้วนปากทุกยี่ห้อ ในน้ำยาบ้วนปากทุกยี่ห้อ มีสมุนไพรหลายอย่างเลยนะครับ และมิ้นช่วยในการไล่กำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้น้ำยาบ้วนปากแค่เพียงหนึ่งฝา ใช้ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ทั้งสวนทำอย่างไร และใช้อย่างไรตามมาดูกันเลยครับ สูตรน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชในวันนี้ทำง่ายใช้สะดวกเมื่อทำแล้วใช้ได้เลยครับ ส่วนผสมที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้นะครับ คือน้ำยาบ้วนปากคือส่วนผสมแรกครับ ส่วนผสมที่2คือน้ำเปล่า น้ำเปล่าถ้าเรามีสวนเล็กๆนะครับ เราใช้เป็นกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ก็ได้ครับ หรือถ้าใครมีสวนใหญ่ๆนะครับ เราก็เพิ่มส่วนผสมและใช้ถังฉีดพ่นได้เลยครับ โดยการใช้น้ำเปล่านะครับ แค่เพียง1ลิตร ต่อน้ำยาบ้วนปากเพียง1ฝาเท่านั้นครับ เราใช้น้ำยาบ้วนปากแค่เพียง1ฝาเท่านั้นครับ เทลงไปรวมกับน้ำเปล่ากันเลยครับ แค่เราเขย่าเราก็ได้กลิ่นของมิ้นท์แล้วครับ มิ้นท์ช่วยกำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชได้หลายชนิดเลยนะครับ และส่วนผสมของสมุนไพรที่อยู่ในน้ำยาบ้วนปากนะครับ ช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เช่นกันเลยครับเขย่าแบบนี้กลิ่นของมิ้นท์ก็ออกแล้วครับ ส่วนผสมในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช สูตรน้ำยาบ้วนปากนะครับ เราจะใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ ในการฉีดพ่นเพื่อไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ เราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำในระหว่างที่แมลงศัตรูพืชรบกวนต้นพืชมากๆนะครับ เราจะใช้ทุกๆ 2-3 วันเลยครับ ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชแบบนี้เลยครับ พืชกินใบแบบนี้นะครับ เราใช้ได้เลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อเราแน่นอน และสำหรับดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ครับ ดอกไม้อ่อนๆนะครับ ก็ใช้ได้ ไม่เป็นอันตรายต่อดอกไม้ ไม่ทำลายดอกไม้นะครับ และถ้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ พืชใบอ่อนหรือว่าพืชกินใบแบบนี้ครับนี่ครับกินยอดนะครับ อ่อนๆแบบนี้ถ้าแมลงศัตรูพืชนะครับ เข้าทำลายเราก็ใช้สูตรน้ำยาจากน้ำยาบ้วนปากนะครับ ฉีดพ่นได้นะครับ ไม่ทำลายใบอ่อนของต้นพืชด้วยครับ และใช้สะดวกถ้าเราทำแล้วใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องหมักอีกต่อไปเลยครับ สูตรนี้สะดวกมาก เรามาดูต้นพริกกันเลยครับ ต้นพริกยังโดนเพี้ยเข้าทำลายนะครับ เป็นเพี้ยแป้ง เห็นไหมครับ เพี้ยแป้งเต็มใบต้นพริกเลยครับ มดเป็นตัวการแห่งการเกิดเพี้ยนะครับ สูตรน้ำยาบ้วนปากนี้นะครับ ใช้ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างมดและเพี้ยนะครับ เพียงฉีดพ่นแบบนี้เลยครับ ไล่มดกำจัดเพี้ยได้ดีมาก เมื่อเราฉีดพ่นไปแล้วนะครับ เพี้ยจะฝ่อมดเมื่อได้กลิ่นของน้ำยาบ้วนปากนะครับ ซึ่งมีส่วนของสมุนไพรและมิ้นท์นะครับ มดก็จะไม่เข้าใกล้ต้นพริกอีกต่อไปเลยครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลดีและได้ผลจริงทุกท่านนะครับ ลองนำไปใช้ภายในบ้านของเราได้เลยครับ เมื่อเพี้ยเข้าทำลาย ต้นพืชทุกชนิดส่วนมากใบของต้นพืชจะเป็นแบบนี้นะครับ เหลืองด้านบนจะมีจุดเห็นไหมครับ นี่คือเพี้ยแป้งนะครับ เห็นไหมครับ เพี้ยแป้ง เพี้ยแป้งอยู่ตรงไหนนะครับ ลองสังเกตดูได้ เห็นไหมครับ จะมีจุดขาวๆด้านล่างจะมีเพี้ยแป้งอยู่นี่ครับ แสดงว่าเพี้ยแป้งนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงที่ใบพืชเราครับ ใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ ในวิธีการใช้สูตรน้ำยาสูตรนี้นะครับนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชทุกชนิดนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ผมแนะนำนะครับ วิธีการใช้น้ำยาบ้วนปากนำมาไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเอง อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ เพี้ยพวกนี้นะครับ นี่ครับ มดกำลังขนเพี้ยและแมลงนะครับกำลังขนเพี้ยไปที่อื่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นดูได้ครับ เห็นไหมครับ เพี้ยจะหายไปจากต้นพืชอย่างไวเลยครับ